เยอะมาก ดูหนังมีกรอบมาก วันนี้นะคะสไลด์ก็ค่อนข้างภูมิใจกับ makeup ตัวเอง ใส่ glitter นิดนึง เป็นไงคะใช้ได้ไหม วันนี้นะคะเราก็จะมา up ไขมันกันหน่อยนะนี่น่ากินไหมคะบลูชีสใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปสไลด์รีวิวชีส32 ชนิดนะคะ ขึ้นไปดูข้างบนได้เลยมีขนมปังอันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆขนมปังคีโตเน้นโปรตีนกับไขมัน ว้าว Brown's Table นะคะ เป็นตับบดอร่อยมาก Fasting วันนี้ fast มาทั้งหมดนะคะ 20 ชั่วโมงจุด33 กินกันเถอะไม่รอช้าแล้ว นี่ อ๋อ น่ากินมากดูตับดิ คือเนื้อมันแดงมากดูดิ เนื้อตับนะ ใส่นี่เลยค่ะ ใส่ผักคะน้าลงไปหน่อย ปาดเข้าไป นี่บลูชีส น่ากินไหมคะ อร่อยบลูชีสเหมือนสไลด์รู้สึกว่าถ้าคนไม่ชอบสไลด์มากๆไปเลยแต่รู้สึกไม่ค่อยมีคนที่รู้สึกเฉยๆกับสไลด์อะแบบไม่ชอบเกลียดไปเลย
ชีสเหม็นนะคะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่รักไปเลยก็จะเกลียดไปเลย character แบบเอาจริงมันเหมือนสไลด์เว้ยคนที่รู้สึกเฉยๆกับสไลด์อาจจะน้อยแต่ว่าคนที่มาดูสไลด์อย่างเงี้ยคงเกลียดสไลด์เข้าไส้ไปเลยหรือไม่ก็รักสไลด์ไปเลยหรือว่าชอบสไลด์มากไปเลยจริงไม่จริงคอมเมนต์กันมา
ชิลอ่ะทุกคน สายก็กำลังไปทำธุระนะคะคีโตครีมอีกแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องพี่ไผ่กันอยู่กับนี่ด้วย แล็บซี่ Hi โอเค กิน อร่อย ตอนนี้คือโปรตีนอะเท่านี้แล้ว 75.9 คือมันใกล้จะเท่า fat แล้ว แล้วกลัวว่าโปรตีนทำให้เลเวลของคีโตนจะ drop ลงได้นะคะ ถ้ากินเยอะ Quest Bar นะคะ ใครยังไม่ได้ไปดูสไลด์แนะนำ snack นะคะ ขึ้นไปดูข้างบนได้เลย เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วสายก็กำลังดื่มน้ำดีท็อกซ์อยู่นะคะ อร่อยมากยี่ห้อนี้ มันช่วยเรื่องการขับถ่ายนิดหน่อยนะคะเราจะทานแบบวันละเท่านี้ แล้ววันนี้พูดตามตรงว่าแบบเริ่มรู้สึกแบบไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคีโต หรือเคยกินแต่อะไรที่มันเลี่ยนแบบชีสอะไรอย่างเงี้ยพยายาม up fat อย่างเงี้ยรู้สึกแบบปวดหัว เพราะว่ามันเลี่ยนมาก ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวจะมากินอันนี้นะคะใจก็อยากพยายามให้แบบ fat มันสูงที่สุดแต่มันยากยาก
ยากมากเลยอะ
คือใครที่ทำคีโตแบบเคร่งๆแบบสำเร็จอย่างเงี้ยโหไหว้เลยคือตอนเนี้ยไซขอย้ำนะคะว่าไซไม่ได้อยากลดน้ำหนักหรืออะไรนะคะ แต่แค่อยากให้ร่างกายเข้าไปอยู่ใน ketosis อยากให้ไอแผ่นที่ตรวจฉี่อ่ะมันกลายเป็นสีม่วงให้ได้ ถ้า1 week นี้มันเริ่มเอฟเฟกต์ไซอาจจะต้องจบแค่ที่1อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อร่อย กิน almond butter เพิ่มด้วย อร่อย วันนี้เราจะชอบโอ้โห มาอยู่ที่ห้องสไลด์อีกแล้วนะคะ สไลด์เลี่ยนมากจากอาหารคาวก็เลยเอาขนมมากินอีก อยากสั่งยี่ห้ออื่นมาก แล้วก็ถ้าใครมีไอติมคีโตแนะนำอ่ะก็ใส่ลงมาข้างล่างได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เท่าที่มีคือมีเท่านี้ กินเหลือไปแล้ว อร่อยตอนนี้โปรตีนมันแบบใกล้ fat มากมันก็เลยเพิ่มไป fat อะ150แหละ ได้อยู่โปรตีนประมาณ102 carb ก็อยู่แบบ 50 กว่า ไม่ได้แย่มากมั้งแต่ว่าอันนี้รวม dietary fiber ด้วย เพราะฉะนั้นความจริง carbs ต่ำกว่านั้นแน่นอน dietary fiber เนี่ยมันจะมี 2 แบบแบบ soluble กับ insoluble ใครสนใจจะทำคลิปก็จะตั้งใจทำให้ค่ะชิมรสช็อกโกแลตสิไม่เคยชิม นี่นะคะเนื้อมันก็จะแบบวิปครีมวิปครีมอ่ะ นี่ combo ทุกคนคะ สไลด์มีอะไรติดปากไหมคะ <laughs> นี่จะใส่เสื้อนันโนะคิตตี้เขาเซ็นให้ใส่ด้วย ที่เขียน sreivphol น่ะ คิตตี้เป็นคนเขียน รักเพื่อนอ่ะ คิตตี้ก็เก่งนะ
สวัสดีค่ะ นันโนะนะคะ ฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
โอเค หยุดยอเพื่อนกินต่อ อะโวคาโดของเราอะยังไม่สุก แต่เราก็เลยลองทำมั่วๆดูใส่ air fryer พี่หน่อยชอบกางเกงนะไหม ชอบค่ะ มันกวนดีนะ Pink Panther พี่หน่อยชอบหน้าท้องใช่ปะ
ชอบค่ะ
พี่หน่อยทำ IF อยู่ทุกคน <laughs> ลงยังทำจริง
ไม่น่าลงดอกเมื่อวานที่ไหน
พี่หน่อยก็ไปชั่งสิ เดี๋ยวเราจะทำปลาแซลมอนกันด้วยนะคะวันนี้จะเป็นคีโตแบบ clean clean แต่ว่าเดี๋ยวจะมีกินไอติม แม่ของพี่ไผ่ให้น้องชายใส่เป็นของขวัญวันเกิด อันนี้คือ olive oil ค่ะ ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมไม่ได้กลิ่น โหน่ากินอะไข่สุกเชียวลาสักก่อนไหนหนังอะ
จับดีๆนะ
โอ้โหกรอบปี ได้ยินเสียงไหม มื้อแรกของวัน ความสุกอะคือ perfectly cooked เลยดู เยอะมาก ดูหนังมีกรอบมาก จิ้มเลยซีฟู้ด อือหือ สีมันสดมากทุกคนในชีวิตจริง มันสดมากไม่มีข้อดีอ่ะ ทุกคนดูไข่ดิ ทุกคนคะ little things in life ค่ะ แค่นี้ใส่ก็มีความสุขมากแล้วว่า โอ้เนื้อนวลมาก เหมือนอีคลิปส์เลยพระจันทร์แดงงัว อะโวคาโด กินเข้าไปค่ะ ไม่เสียหายช่วยลดปัญหา food waste ทำให้แม่บ้านล้างจานได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญน้ำหนาแฟต1กรัม ให้พลังงานตั้ง 9 แคลอรี่นะคะ 6:30คือใจจะพยายามกินให้เสร็จ ไม่เกิน สองทุ่มครึ่งแล้วกันตอนเนี้ยคือใจพยายามจะปรับเวลาให้มันกลับมากินเข้ากับเวลาที่ชาวบ้านกินกัน เพราะว่าไม่งั้นนะใจก็จะแบบไม่ได้กินข้าวกับคุณแม่ เพราะว่าเวลาเราแปลกประหลาด เมื่อก่อนเรากินถึงตี 1อะไรเงี้ยบางทีถึงตี 3อะไรเงี้ยเพราะใจเป็นแบบมนุษย์กลางคืนมนุษย์ยามวิกาลนะคะ night owl เราก็จะพยายามทำให้ได้แต่ยากอะชอบกินคืนมาก เหมือนกินกาแฟแบบกาแฟเย็นเลยอะวันนี้คือใส่น้ำเยอะผิดปกติ ปกติใส่แบบแค่นี้ โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ก็เวลา 1:55นะคะ ความจริงอะ51แต่ว่าเราจะตั้งนาฬิกาเร็ว เสมอนะคะ เพราะว่าเราเป็นบ้านที่ well prepared กินต่อกันนะคะ น่ากินไหมล่ะ น่ากินไหมคะ หอมมากเลยค่ะ ข้างในจะมีเบคอนชีสแล้วเราก็เพิ่มบลูชีสเข้าไปอีก บลูชีสเป็นก้อนเลยที่เราใส่เข้าไป กลับมากินอันนี้อีกแล้ว เพราะว่ามันแบบเป็นการ add fat ที่ง่ายมากนะคะอันนี้เหลือถ้วยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะลองไปสั่งยี่ห้ออื่น อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก นมข้นหวาน ให้ดูนี้ใครเป็นแฟน Adventure Time ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะสไลด์ชอบมาก ช้อนชานะคะแล้วเราก็กะกะเอา อร่อยมากเลยสิชอบมากเลยนมข้นเนี่ย นี่นะคะ เราก็จะลองชิมกับไอติมดู นัวมาก3ช้อนชาเท่ากับ1ช้อนโต๊ะเราบีบไป3ครั้งอะเราก็รู้สึกว่าเหมือนเรากินเยอะทั้งความจริงอะมันเท่ากับช้อนโต๊ะช้อนใหญ่อันนี้เป็นรสกาแฟนะคะ เยอะไหมล่ะ เคยมันทำไมคะ วันนี้นะคะสไลด์ก็ได้ตรวจฉี่ไปแล้วตอนนี้ก็เวลา4 โมงกว่าแต่เมื่อเช้าตรวจไปแล้วแล้วก็จะบอกว่ามันก็ยังขึ้นเป็นแบบสีเดิมอยู่อะคือเอาจริงเราไม่รู้เราทำอะไรผิดอะเอาจริงๆวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะเพราะเป็น what I eat in a week เป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะ celebrate นิดนึงมีกินอะไรแบบ เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวรอดูนะคะ วันนี้นะคะเราจะกินเนื้อ นี่นะคะวันนี้เราใช้น้ำมันมะกอกค่ะ คนได้มาแล้วนะคะนี่เนื้อ เราเมื่อกี้ราดน้ำมันมะกอกไปเพิ่มไปด้วยนี่นะคะ น่ากินไหมล่ะ อร่อย เนื้อนะคะเป็นเหมือนแบบผู้ชายที่แบบหนักแน่นมากนะคะแล้วก็นุ่มนวลนัวของผู้หญิงนะคะผสมผสานกันอยู่ในเนื้อสเต็กนะคะผสมผสานกันมากลายเป็นสเต็กชิ้นนี้ดูดิ เห็นไหม steak and egg ว้าว yeah ดูมันเนี่ยนะคะเอาผ้ามาและไม่ได้ใส่คอเสียใจ เสื้อตัวนี้พี่สาวพี่ไผ่เป็นคนให้ หอมเปี๊ยะลาวาค่ะ ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมานั่ง ชมนกชมไม้นะคะเธอจะกินอันนี้ค่ะเค้กมะพร้าว หอมมาก โห มะพร้าว กินแล้วคิดถึงพี่พร้าวเลย <laughs> โอ้ยตกใจ
สไลหอมไหม ดมดม
ดอกอะไรอ่ะ
ดอกพิกุล
อุ้ยน่ารักขอดอกหนึ่ง
บ้านเรามีสไลมันเป็นแมกโนเลียซึ่งแม่ชอบมากสไลแล้วเขาเอามาร้อยเป็นมาลัยไง
ที่มัน หอมมาก
นี่ไงเพราะมันมีรูเงี้ย
สวยอ่ะแม่กินได้ไหมอ่ะแม่คุณแม่เก็บดอกพิกุลมาให้เคยถามว่ากินได้หรือเปล่าแม่บอกว่ากินไม่ได้เซ็งมากเข้ากับมะพร้าวที่เรากินอยู่เลยอ่ะ รับดอกพิกุลสักดอกไหมคะ ตอนนี้นะคะก็เวลา 1:28 น.นะคะสไลหิวอีกแล้วก็นี่จะกินพิซซ่า อ่ะพิซซ่าเราเป็นไงบ้าง หอมแล้ว น่ากินไหมล่ะพิซซ่าของเราดูดิ อร่อยอ่ะทานได้ไหมคะ
หล่อมาก โอ้ลาลูยาลาลูยา ลาลู ยา
ถึงสี่เลยวะ
ทานด้วยกันไหมคะดูเนื้อช็อกโกแลตดิ ปังมาก
ได้รับชม
Almond milk ใน crystal glass
ผมก็คิดนะครับว่าอยากจะซื้อมา
เพราะว่าเป็นคนเยอะค่ะสลากินอะไรครับมาม่าอันนี้คือเส้นมาเขาเรียกว่าอะไรอะเส้นเนี้ยอูด้งเหรอ
มาทูน่า
นี่วันนี้น้องก็กินพิซซ่าแต่เป็นพิซซ่าปกติ น่ากินมากทุกคนใครอยากดูสไลด์กินพิซซ่ากับน้องวุฒิแล้วก็เมาส์มอยนะคะคอมเมนต์กันมาข้างล่างเลยค่ะตอนนี้นะคะสไลด์ก็กลับมาที่ห้องสไลด์แล้วตอนนี้กำลังกินของหวานนะคะมาได้ตลอดอยู่แล้วมันดูเละๆนิดนึงนะแต่มันก็คือ almond butter นะคะเป็นเหมือน snack วันนี้ IF ใส่กะจะกินแบบ6ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยชิลๆวันอาทิตย์เนอะแล้วก็ตักกินเป็น snack คล้ายๆไอติมอะค่ะตอนนี้ไอติมคีโตหมดบ้านแล้ว น่าทานไหมล่ะ ทุกคนอันนี้อร่อยมากเลยอะของ Clean Paradise คือทั้งกล่องเนี่ยมี carb ประมาณ10กรัมนะคะเราก็ไม่ได้ทานทั้งกล่องนะเราถือว่าโอเคยังอยู่ในแบบไม่เกิน50กรัม อร่อยอะนี่นะคะขนมหวานมื้อดึกของเจ้านี้เลยเป็นเค้กรสกาแฟ อร่อยมื้อดึก ที่แท้ทรู ไปนอนละคุณยายค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สระผมอยู่ตรวจฉี่อีกรอบแล้วนะคะเมื่อเช้ามันก็ยังไม่เป็น ketosis เพราะฉะนั้นสไลด์อะตอนนี้น้ำหนักลงไปอะประมาณโลนึงแต่ว่าไป search มาเขาบอกว่าน่าจะเป็นน้ำหนักน้ำส่วนใหญ่คนที่ทำคีโตอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน้ำหนักที่หายไปอะเป็น water weight นะคะดูผอมก็ปกตินะคะซึ่งสไลด์อะเฉยๆกับตรงนั้นแล้วเพราะว่าไม่ได้อยากลดน้ำหนักแล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะยุติคีโตวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่มาดูจนจบชอบไม่ชอบอะไรนะคะก็ติชมสไลด์ได้เสมออย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กดกระดิ่งให้สไลด์และกดกระดิ่งให้ใคร
ให้ใครคะ
เอาคุณไง
อ๋อค่ะ
เอาพี่หน่อยพูดดิอย่าลืม
ให้พี่ด้วยนะคะ
<laughs> ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายใครอยากเห็นสไลด์ทำคลิปกินกินอีกคอมเมนต์กันมาได้นะคะบ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็วันที่22นะคะสไลด์เนี่ยตัดสินใจทำคีโตต่อนะคะ
การที่สรัยตัดสินใจทำต่อเป็นเพราะว่าสรัยชอบการท้าทาย ชอบฝึกวินัย และไม่ชอบทำอะไรค้างๆคาๆไว้ ถ้าหากว่าคิดว่าจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้จบค่ะ
ทำมาถึงวันที่22ตอนนี้ม่วงแล้วก็จะค่อยๆเพิ่ม carb กลับไปสู่การกินแบบไม่ได้คีโตจ๋าขนาดนั้นนะคะอันนี้คือของ3วันที่ผ่านมา
ม่วงแล้วนะคะ <laughs> ดีใจมากแล้วก็อยากบอกทุกคนว่าความจริงแล้วอ่ะใส่คิดว่ามันอาจจะม่วงมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำวิธีการตรวจของสไลด์อ่ะใส่ทำผิดความจริงเขาให้จิ้มเข้าไปแค่ประมาณ15วิแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็มาวางไว้ที่ผ่านมาเนี่ยจิ้มค้างไว้ในปัสสาวะนานมากแต่ว่าช่างมันเพราะตอนนี้มันม่วงแล้วดีใจมาก <laughs> บ๊ายบายค่ะ